คำพูดดึงดูดโชคดี ฟังต่อเนื่อง 21 วัน คุณจะค่อยๆหลับตาลง และปล่อยให้ร่างกายและจิตใจของคุณผ่อนคลาย โฟกัสที่ลมหายใจ ช้าๆ ลึกๆ ให้ลมหายใจพาความสงบเข้าสู่ชีวิต จากนี้เราจะเริ่มดึงดูดโชคดี ด้วยคำยืนยันเหล่านี้ ฉันเปิดใจและพร้อมรับโชคดีที่เข้ามาทุกวัน โชคดีอยู่รอบตัวฉันทุกวัน โชคดีเข้ามาหาฉันทุกวัน โชคดีเข้ามาหาฉันทุกที่ที่ฉันไป โชคดีเข้ามาหาฉันในทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันมีพลังดึงดูดความโชคดีและโอกาสที่ดีเสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณโชคดีทุกครั้งที่มันเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันคือแม่เหล็กแห่งความโชคดีและความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ทุกเช้าที่ฉันตื่นขึ้นมา ฉันรู้สึกได้ถึงพลังงานแห่งความโชคดี ฉันดึงดูดโอกาสและความสำเร็จด้วยความคิดบวกที่เปี่ยมล้น ฉันมีความเชื่อมั่นว่าโชคดีและความสำเร็จเป็นธรรมชาติที่คู่ควรสำหรับฉัน ฉันรู้สึกโชคดีอยู่เสมอ และความโชคดีนี้ทำให้ฉันมีความสุข ฉันเปิดรับสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตทุกวัน ฉันขอบคุณโชคดีอยู่เสมอ ฉันได้รับข่าวดี เรื่องดีๆ และโชคดีทุกวัน โชคดีคือเพื่อนร่วมทางของฉัน ทุกๆวันฉันสัมผัสได้ว่าโอกาสและความโชคดีอยู่กับฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงพลังแห่งความโชคดีที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายฉัน ทุกการตัดสินใจนำมาซึ่งโชคดีให้กับฉัน ฉันสมควรได้รับโชคดีในทุกๆเรื่อง ทุกๆด้านของชีวิต ฉันดึงดูดความโชคดีมากขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณความโชคดีอยู่เสมอ ฉันมั่นใจว่าโชคดีอยู่รอบตัวฉัน ฉันมั่นใจ โชคดีพร้อมเข้ามาหาฉันเสมอ ทุกการกระทำของฉันนำพาความโชคดีเข้ามาให้ ฉันเชื่อว่าโชคดีคือส่วนหนึ่งของชีวิตและเป็นสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันคือผู้สร้างโชคดีทุกวัน ทุกๆวันฉันสัมผัสได้ว่าโอกาสและความโชคดีอยู่กับฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงพลังแห่งความโชคดีที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายฉัน ทุกการตัดสินใจนำมาซึ่งโชคดีให้กับฉัน ฉันสมควรได้รับโชคดีในทุกๆเรื่อง ทุกๆด้านของชีวิต ฉันดึงดูดความโชคดีมากขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณความโชคดีอยู่เสมอ ฉันมั่นใจว่าโชคดีอยู่รอบตัวฉัน ฉันมั่นใจ โชคดีพร้อมเข้ามาหาฉันเสมอ ทุกการกระทำของฉันนำพาความโชคดีเข้ามาให้ ฉันเชื่อว่าโชคดีคือส่วนหนึ่งของชีวิตและเป็นสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันคือผู้สร้างโชคดีทุกวัน ทุกๆวันฉันสัมผัสได้ว่าโอกาสและความโชคดีอยู่กับฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงพลังแห่งความโชคดีที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายฉัน ทุกการตัดสินใจนำมาซึ่งโชคดีให้กับฉัน ฉันสมควรได้รับโชคดีในทุกๆเรื่อง ทุกๆด้านของชีวิต ฉันดึงดูดความโชคดีมากขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณความโชคดีอยู่เสมอ ฉันมั่นใจว่าโชคดีอยู่รอบตัวฉัน ฉันมั่นใจ โชคดีพร้อมเข้ามาหาฉันเสมอ ทุกการกระทำของฉันนำพาความโชคดีเข้ามาให้ ฉันเชื่อว่าโชคดีคือส่วนหนึ่งของชีวิตและเป็นสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันคือผู้สร้างโชคดีทุกวัน ทุกๆวันฉันสัมผัสได้ว่าโอกาสและความโชคดีอยู่กับฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงพลังแห่งความโชคดีที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายฉัน ทุกการตัดสินใจนำมาซึ่งโชคดีให้กับฉัน ฉันสมควรได้รับโชคดีในทุกๆเรื่อง ทุกๆด้านของชีวิต ฉันดึงดูดความโชคดีมากขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณความโชคดีอยู่เสมอ ฉันมั่นใจว่าโชคดีอยู่รอบตัวฉัน ฉันมั่นใจ โชคดีพร้อมเข้ามาหาฉันเสมอ ทุกการกระทำของฉันนำพาความโชคดีเข้ามาให้ ฉันเชื่อว่าโชคดีคือส่วนหนึ่งของชีวิตและเป็นสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันคือผู้สร้างโชคดีทุกวัน ทุกๆวันฉันสัมผัสได้ว่าโอกาสและความโชคดีอยู่กับฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงพลังแห่งความโชคดีที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายฉัน ทุกการตัดสินใจ นำมาซึ่งโชคดีให้กับฉัน ฉันสมควรได้รับโชคดี ในทุกๆเรื่อง ทุกๆด้านของชีวิต ฉันดึงดูดความโชคดีมากขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณความโชคดีอยู่เสมอ ฉันมั่นใจว่าโชคดีอยู่รอบตัวฉัน ฉันมั่นใจ โชคดีพร้อมเข้ามาหาฉันเสมอ ทุกการกระทำของฉัน นำพาความโชคดีเข้ามาให้ ฉันเชื่อว่าโชคดีคือส่วนหนึ่งของชีวิตและเป็นสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันคือผู้สร้างโชคดีทุกวัน ทุกๆวันฉันสัมผัสได้ว่าโอกาสและความโชคดีอยู่กับฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงพลังแห่งความโชคดีที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายฉัน ทุกการตัดสินใจ นำมาซึ่งโชคดีให้กับฉัน ฉันสมควรได้รับโชคดี ในทุกๆเรื่อง ทุกๆด้านของชีวิต ฉันดึงดูดความโชคดีมากขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณความโชคดีอยู่เสมอ ฉันมั่นใจว่าโชคดีอยู่รอบตัวฉัน ฉันมั่นใจ โชคดีพร้อมเข้ามาหาฉันเสมอ ทุกการกระทำของฉัน นำพาความโชคดีเข้ามาให้ ฉันเชื่อว่าโชคดีคือส่วนหนึ่งของชีวิตและเป็นสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันคือผู้สร้างโชคดีทุกวัน ทุกๆวันฉันสัมผัสได้ว่าโอกาสและความโชคดีอยู่กับฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงพลังแห่งความโชคดีที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายฉัน ทุกการตัดสินใจ นำมาซึ่งโชคดีให้กับฉัน ฉันสมควรได้รับโชคดี ในทุกๆเรื่อง ทุกๆด้านของชีวิต ฉันดึงดูดความโชคดีมากขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณความโชคดีอยู่เสมอ ฉันมั่นใจว่าโชคดีอยู่รอบตัวฉัน ฉันมั่นใจ โชคดีพร้อมเข้ามาหาฉันเสมอ ทุกการกระทำของฉัน นำพาความโชคดีเข้ามาให้ ฉันเชื่อว่าโชคดีคือส่วนหนึ่งของชีวิตและเป็นสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันคือผู้สร้างโชคดีทุกวัน ทุกๆวันฉันสัมผัสได้ว่าโอกาสและความโชคดีอยู่กับฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงพลังแห่งความโชคดีที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายฉัน ทุกการตัดสินใจ นำมาซึ่งโชคดีให้กับฉัน ฉันสมควรได้รับโชคดี ในทุกๆเรื่อง ทุกๆด้านของชีวิต ฉันดึงดูดความโชคดีมากขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณความโชคดีอยู่เสมอ ฉันมั่นใจว่าโชคดีอยู่รอบตัวฉัน ฉันมั่นใจ โชคดีพร้อมเข้ามาหาฉันเสมอ ทุกการกระทำของฉัน นำพาความโชคดีเข้ามาให้ ฉันเชื่อว่าโชคดีคือส่วนหนึ่งของชีวิตและเป็นสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันคือผู้สร้างโชคดีทุกวัน ทุกๆวันฉันสัมผัสได้ว่าโอกาสและความโชคดีอยู่กับฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงพลังแห่งความโชคดีที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายฉัน ทุกการตัดสินใจ นำมาซึ่งโชคดีให้กับฉัน ฉันสมควรได้รับโชคดี ในทุกๆเรื่อง ทุกๆด้านของชีวิต ฉันดึงดูดความโชคดีมากขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณความโชคดีอยู่เสมอ ฉันมั่นใจว่าโชคดีอยู่รอบตัวฉัน ฉันมั่นใจ โชคดีพร้อมเข้ามาหาฉันเสมอ ทุกการกระทำของฉัน นำพาความโชคดีเข้ามาให้ ฉันเชื่อว่าโชคดีคือส่วนหนึ่งของชีวิตและเป็นสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันคือผู้สร้างโชคดีทุกวัน ทุกๆวันฉันสัมผัสได้ว่าโอกาสและความโชคดีอยู่กับฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงพลังแห่งความโชคดีที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายฉัน ทุกการตัดสินใจ นำมาซึ่งโชคดีให้กับฉัน ฉันสมควรได้รับโชคดี ในทุกๆเรื่อง ทุกๆด้านของชีวิต ฉันดึงดูดความโชคดีมากขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณความโชคดีอยู่เสมอ ฉันมั่นใจว่าโชคดีอยู่รอบตัวฉัน ฉันมั่นใจ โชคดีพร้อมเข้ามาหาฉันเสมอ ทุกการกระทำของฉัน นำพาความโชคดีเข้ามาให้ ฉันเชื่อว่าโชคดีคือส่วนหนึ่งของชีวิตและเป็นสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันคือผู้สร้างโชคดีทุกวัน